กินแตงกวากันนะคะแตงกวาเชื่อมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะมาทำอาหารกินเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ ของหวานแตงกวานะคะ ว่าติ๋มจะทำอะไรมาดูเลยนะคะกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มมีแตงกวานะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าถึงโลเปล่าติ๋มมาซื้อแค่นี้นะคะสี่สิบบาทนะคะ ก็แพงอยู่นะ มีน้ำตาลทรายขาวทรายแดงปนมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ติ๋มจะมาทำแตงกวาเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ก่อนจะไปเชื่อมติ๋มจะตัดหัวตัดท้ายแบบนี้นะคะ เวลาเราเชื่อม น้ำตาลจะได้ซึมเข้านะคะเนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ แตงกวาเชื่อมนะติ๋มชอบทำกินเล่น เวลาไม่มีอะไรกินก็ ทำแตงกวาเชื่อมกิน ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้นะคะ เวลาเราไปเชื่อมมันจะได้อร่อยนะคะ ความหวานก็ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยติ๋มไม่ได้บอกนะคะ น้ำติ๋มจะใส่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูนะคะ ติ๋มก็ไม่ได้ว่าใส่ประมาณเท่าไหร่นะคะ กะเอานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามติ๋มไปเชื่อมเลยค่ะ เสร็จค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะนี่ใส่ลงไปเลย ทำให้น้ำตาลเป็นคาราเมลก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำนะคะ มันจะได้หอมนะคะ น้ำตาลในลายประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะใส่น้ำแล้วนะคะ เลย พอก่อนนะคะ ติ๋มจะลองใส่แตงกวาดูก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำอีกนะ ถ้าไม่พอนะคะ น้ำตาลในลายแล้วก็ติ๋มก็จะใส่แตงกวาแล้วนะคะ ไม่ในลายหมดเหลือเล็กน้อยนะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้ติ๋มล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ แตงกวานะคะ มีแก้มตกไป น้ำน่าจะพอแล้วนะคะ ติ๋มจะไม่ใส่เยอะนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้พอนะคะน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ต้มให้น้ำจนแห้งนะคะเดี๋ยวน้ำแห้งก็ พอได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนมันสุกอีกทีนะคะ เห็นชัดไหมคะเนี่ยค่ะ ติ๋มจะปิดฝาไว้แล้วก็ ปิดฝาเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันแห้งเรามาดูกันอีกทีนะคะ มาดูแตงกวาเรานะคะโอ้ เนี่ยค่ะสีสันเริ่มน่ากินแล้วนะคะ น้ำยังไม่แห้งดีนะคะเราน้ำแห้งก่อนนะคะ เราน้ำแห้งมันจะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำแห้งเรามาดูกันอีกทีนะคะ น้ำมันแห้งเป็นคาราเมลแล้วนะคะเหลือเล็กน้อยนะคะแค่นี้นะติ๋มจะพอนะคะติ๋มจะปิดแก๊สแล้วก็ พักให้มันเย็นตัวลงแล้วก็มาจัดจานกันเลยค่ะเราไปชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดูติ๋มจะมาชิมแตงกวาที่เราเชื่อมลงนะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะหน้าตาจะออกเป็นอย่างนี้นะคะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ อืม อร่อยเนาะ หวาน หวานนะคะ หนังแตงกวามันจะเหนียวๆนะ น้ำเชื่อมมันไปเคลือบนะคะ ข้างในมันจะ นิ่มๆ อืม เป็นอาหารกินเล่นก็ไม่เลวนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยจริง เวลาติ๋มไม่มีอะไรกินติ๋มจะชอบทำกินเล่น แตงกวาเสริมฟักทองเสริม เงินตัวนี้ อร่อยดีทำเป็นอาหารกินเล่นเนาะ อืม กินน้ำมัน มันจะมีน้ำเชื่อมอยู่ข้างใน อร่อยจริงนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ อืม อร่อยมาก กินกับหมดจาน อืม กินไปนะคะบายลองไปทำกินดูนะคะ